มาดูกันว่าลูกปืน DMAX เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่าของ BRC แตกต่างกันอย่างไร ไปดูครับ นี่คือลูกปืน DMAX ของ BRC เวอร์ชัน1นะครับ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ คนก็บอกว่ามันแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนครับผมเราจะไม่หยุดพัฒนานะครับ ดังนั้นเราก็เลยปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ ลูกปืน DMAX ของเราให้ออกมาเป็นเวอร์ชัน2 ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ เวอร์ชัน2นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าจุดเด่นเลยนะครับ ที่แตกต่างระหว่างเวอร์ชัน1 ก็คือเวอร์ชัน2เนี่ยจะเป็นบอดี้เหล็กทั้งตัวนะครับ เพิ่มความแข็งแรงจากที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย ให้แข็งแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้รองรับการใช้งานหนักแบบสุดๆได้เลยนะครับ รับประกันว่ายังไงก็ไม่มีแตกแน่นอนนะครับผมตัวบอดี้ไม่แตกแน่นอนเพราะเป็นเหล็กขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราเหมือนเดิมครับ ออกแบบมาให้ใช้แทนของเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้น ของเก่าเสียเอาของใหม่ตัวนี้ใส่ขึ้นไปได้เลยนะครับผม ซึ่งบอดี้เหล็กของ BRC แบบนี้นะครับ เราบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีเจ้าเดียวในตลาดนะครับผมไม่เหมือนยี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับ ไม่สามารถหาบอดี้เหล็กอย่างนี้ในตลาดแน่นอน นะครับ และแน่นอนครับหลายๆ คนก็ถามเรื่องราคา ก็จะบอกว่าตามคอนเซปต์ของ BRC เลยนะครับ เราเพิ่มคุณภาพนะครับ เพิ่มมาตรฐานของตัวสินค้า แต่เราไม่เพิ่มราคานะครับ ราคา 990 บาท พร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม ดีกว่าเดิม ทนกว่าแท้ ไม่แพงกว่าของทั่วไปนะครับ ลูกปืนคลัทช์ BRC หมดปัญหาเรื่องลูกปืนแตกครับผม